น่าเป็นห่วงไกรเดชเขาน่าจะไม่รอดหรือไม่ ส่วนคู่คนใหม่ของวนาลีจะใช่คนนี้ไหมครับ มีเขาด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าอ้างอิงจากดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงสองเวอร์ชันที่ผ่านมานะครับ จุดจบของไกรเดชเนี่ยเขาตายนะครับ หลังจากที่ถูกท้าวพันตาสังหารและดูดเอาวิญญาณของไกรเดชมารวมในร่างตัวเอง เพื่อที่ท้าวพันตาจะได้แข็งแกร่งสามารถที่จะต้านกับดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงได้ แต่ก็ไม่ใช่การดูดวิญญาณของไกรเดชคนเดียวแล้วแกร่งนะเขาดูดวิญญาณหลายคนเลยครับแล้วทำได้จริงๆนะซึ่งเวอร์ชั่นล่าสุดที่เราติดตามร่วมกันอยู่นะครับสำหรับดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเนี่ยดินว่าก็น่าจะยังคงเค้าโครงเดิมเนื่องจากว่าอ่ะเราเห็นว่ามีไกรเดชเป็นพี่ชายฝาแฝดของเพชรฤทธิ์นะครับเวอร์ชันก่อนชื่อเพชรรานะครับถูกสาปเป็นนกแก้วกลับคืนร่างเดิมนะครับและล่าสุดเนี่ยก็ดูจะมีการส่งสัญญาณมีลางที่ไม่ดีนะครับตัวของไกรเดชที่เดินทางออกจากเมืองเนี่ยท่านอามาตย์ก็เห็นว่าเฮ้ยใบหน้าของไกรเดชเนี่ยดูหมองคล้ำดำไปเลยนะครับก็ยังมีการบอกว่าให้ระมัดระวังด้วยนะครับหรือการที่วนาลีนะครับเห็นร่างของไกรเดชเนี่ยสลายไปต่อหน้าต่อตาซึ่งเหตุการณ์เนี้ยอาจจะเป็นความฝันก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นความจริงก็ได้คือถ้าเป็นความฝันเนี่ยดินว่าก็เป็นลางที่ไม่ดีนะบอกรักเสร็จร่างก็สลายไปเลยหรือถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันต้องมีใครสักคนที่ไปทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ไกรเดชเนี่ยร่างสลายไปแบบนั้นแต่เชื่อว่าอ่ะสุดท้ายต่อให้เขารอดในช่วงนี้เนี่ยแต่ในตอนจบถ้าตามโครงเดิมเนี่ยไกรเดชก็น่าจะไม่รอดเขาน่าจะตายครับและเมื่อไม่มีพระโอรสไกรเดชซึ่งเป็นที่รักของพระธิดาวนาลีแล้วเธอจะทำยังไงต่อครับทหารก็เหลือไม่กี่คนและจะกลับไปบ้านเมืองเสด็จพ่อก็ตุยไปแล้วด้วยหรือในท้ายที่สุดเนี่ยวนาลีจะได้คู่กับชายผู้นี้ที่มีเขาที่ดินบอกก็คือพระโอรสอัคนีครับที่มีเขาเนี่ยมีที่มาที่ไปนะแต่ว่าดินเติมเขาขึ้นมาเองมันเป็นเพราะว่าพระธิดาวนาลีเนี่ยเธอเข้าใจว่าอัคนีเนี่ยคือปีศาจควายครับเธอต่อว่าแต่แรกเลยไหมว่าตอนแรกจะบอกว่าเออเหมือนกับเป็นรูปงามอะอยากจะเป็นมนุษย์ละสิไอปีศาจควายไล่ตะเพิดจนอัคนีเขาอึ้งเลยเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอพระธิดาปากร้ายมีกิริยาอย่างนี้ดินก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันนะคืออินจนแบบอึ้งอ่ะเหมือนตรงไหนอัคนียังถามเลยว่านาลีบอกเหมือนทุกตรงอ่ะเหมือนปีศาจควายไล่ไปเลยหรือว่าบางทีเขาก็ตอบว่าอัคนีว่าเป็นแบบพวกภูตผีปีศาจเหมือนตอนอื่นๆที่เขาเคยเจอนั่นแหละคือดินว่าเส้นเรื่องของสองคนนี้น่าสนใจเขาเจอกันไวครับคุณผู้ชมและก็เห็นได้ชัดเหมือนกันว่าอัคนีเนี่ยก็มีท่าทีเหมือนอยากจะอยากจะปราบพระธิดาวนาลีองค์เนี้ยที่แบบมีกิริยาเหมือนอยากจะเอาชนะ ก็สัมผัสได้เล็กๆเหมือนกันฉะนั้นน่าสนใจนะและดินว่าวนาลีเนี่ยเธอเป็นเครื่องด่านะเธอเป็นเครื่องด่าแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนนินก็ไม่เคยพบเคยเจอคือด่าจนแบบบางทีนินก็แสบหูนินก็คือด่าเหมือนคำด่ามันทะลุออกมาแบบนอกจอนินรู้สึกเหมือนกันนะครับคือน้องจูเนียร์ภัทราพรเนี่ยนินว่าเขาถ่ายทอดความเป็น ตัวละครวนาลีที่เวอร์ชันนี้สร้างสรรค์เป็นแบบนี้ได้ดีเลยนะได้ดีเลยแต่เขาเข้าใจที่มาที่ไปที่ว่าทำไมพระธิดาองค์นี้ถึงเป็นแบบนี้ด้วยความที่ว่าก็เหมือนกับเขาเป็นผู้นำแล้วนะเป็นผู้นำทีนี้แบบโอ้จะไปแสดงความอ่อนแอมันก็ไม่ได้เขาก็เลยต้องสร้างเกราะบางอย่างขึ้นมาเป็นเครื่องด่าด่าด่าจนเราจะเห็นได้ว่าเออภูตผีปีศาจที่เข้ามาในบ้านเมืองอ่ะแบบหงอหรือแบบ เออต้องหน้าชากลับไปอ่ะคนดูยังรู้สึกหน้าชาเลยแต่ดินว่าเขาก็มีเคมีบางอย่างที่น่าสนใจนะเขาดินว่าเขาเข้ากันกับน้องโตโต้ภากรที่แสดงเป็นพระโอรสอัคนีได้ดีเหมือนกันนะครับพระโอรสอัคนีที่เป็นตอนนี้ก็ดูร้ายอยู่ฝั่งท้าวพันตาแต่ว่าบางมุมดินว่าตัวละครตัวเนี้ยก็น่าค้นหาคือเขาดูมีเหตุผลบางอย่างเหมือนกันนะครับจับตาดูคู่นี้ให้ดีนะครับเพราะในวันที่วนาลีเนี่ยเขารู้ว่าอัคนีไม่ใช่ปีศาจควายแบบที่เขาเข้าใจโอ้โหด่าไปซะเยอะเลยบทสนทนาหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงอ่ะถ้าเป็นคุณผู้ชมแหละครับคุณผู้ชมเข้าใจว่าคนนี้เป็นปีศาจควายต่อว่าด่าทอเขาไปเยอะมากๆเลยแล้ววันหนึ่งมารู้ว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่ปีศาจควายนะเขาเป็นพระโอรสคนหนึ่งเขาเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกับเราคุณผู้ชมจะบอกอะไรกับเขาครับลองพิมพ์ใต้คลิปสนุกๆนะครับบอกกันหน่อยนะก็มาคุยกันครับซึ่งอย่างที่บอกว่าน่าสนใจกับคู่นี้อย่างในโปสเตอร์ที่มีการโปรโมทละครดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเนี่ยที่ดินเคยบอกว่าในคู่นี้คู่กันแหละนะครับอัคนีก็อยู่ใกล้กับวนาลีนะครับถือว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ในเวอร์ชันนี้ก็จะได้คู่กันครับอย่างเหตุการณ์เกือบล่าสุดที่เราติดตามเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอัคนีเนี่ยเป็นคู่มั่นคู่หมายกับพระธิดาลีลาวดีลูกสาวของท้าวพันตา แต่เกือบจะได้อภิเษกกันละจะได้แต่งงานกันละท้าวพันตาลงโทษเลื่อนงานแต่งงานออกไปเพราะว่าอัคนีเนี่ยเขาทำงานพลาดเรื่องที่ให้ไปเอาแบบอาวุธวิเศษมาแต่ก็ทำพลาดไงทีนี้แทนที่อัคนีเนี่ยคือถ้าเกิดเขารักเขาอยากแต่งงานกับลีลาวดีเขาต้องแบบเสียใจไหมแต่นี่เหมือนกับเขาดีใจเหมือนเขาโล่งใจท้าวพันตายังสัมผัสได้เลยครับ หรือจริงๆแล้วอัคนีเนี่ยรู้สึกกับลีลาวดีเป็นเพียงแค่แบบน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้นครับคุณผู้ชมแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามว่ามันจะชุลมุนและแบบยุ่งยากแน่ๆครับตรงที่ว่าท้าวพันตาประกาศออกมาแล้วนะว่าถ้าเกิดหลานอ่ะถ้าเกิดอัคนีเนี่ยทำให้ลีลาวดีเสียใจผิดหวังนะ ลุงจะถือว่าเจ้าเป็นศัตรู ยินว่าจุดนี้แหละ น่ากลัวมากๆครับฉะนั้นจึงน่าสนใจครับว่าเมื่อ ไม่มีไกรเดชแล้วเนี่ยวนาลีได้พูดคุยกับอัคนีหรือว่าเส้นเรื่องของสองตัวละครตัวนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนมันจะนำไปสู่ความรักได้อย่างไรครับคุณผู้ชมแม้ว่าสองเวอร์ชันที่ผ่านมาโอเคเขาคู่กันวนาลีอัคนีคู่กันในช่วงตอนท้ายแต่ว่าเราไม่ได้เห็นความรักหวานฉ่ำนะเราเห็นการเปิดใจของวนาลีที่จะจะคบกับอัคนีครับคุณผู้ชมแต่เวอร์ชันนี้ดินว่าเราน่าจะได้เห็นอะไรมากกว่านั้นครับทั้งหมดนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกละครดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงจากที่ดูละครเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็อ้างอิงโครงจากปี สี่สิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบสาม นะครับอย่างที่ดิน กล่าวถึงอ้างอิงถึงนะครับคุณผู้ชมฉะนั้น เวอร์ชันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมีจุดที่แตกต่างจากสองเวอร์ชันที่ผ่านมาเยอะมากนะเหมือนกับดูละครคนละเรื่องเลยก็ว่าได้นะมันจึงเป็นจุดที่ดินว่าเนี่ยแหละมันทำให้คนดูลุ้นนะลุ้นกับเวอร์ชันนี้เราจึงไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าเอ้ย ต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อไปจะเป็นยังไงมันลุ้นมันลุ้นหรือว่าตอนจบจะเป็นยังไงใช้คำว่า spoil ไม่ได้นะไม่มีใครที่แบบเออได้บทหรือว่ารู้มาก่อนว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าได้ยินการเล่าหรือว่าบอกเป็น spoil นี้ว่าน่าจะมาจาก เวอร์ชันเดิมนะครับปีสี่สิบเอ็ดหรือว่าปีห้าสิบสามฉะนั้นจุดนี้โคตรลุ้นสุดๆกับเวอร์ชันนี้เลยครับอินชวนทุกคนนะครับลุ้นติดตามไปด้วยกันกับละครดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงดูสดทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงถึงเก้าโมงทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกดสามสิบห้านะครับแต่ว่าถ้าพลาดไม่ได้ตื่นมาดูสดก็สามารถรอดูย้อนหลังได้ในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีทาง YouTube ช่องสามเศียรนะครับคุณผู้ชมและถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครไปด้วยกันก็กดติดตามกับดินนะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับเราพบกันคราวหน้าสวัสดีครับ